โจรสาวชาวเขมรลูกดก หก คนพร้อมสามีคนไทยค่ะ ตระเวนงัดตู้ทำบุญนานหลายเดือนหลายวัด เลี้ยงไม่เชื่องจริงๆค่ะ ที่นครศรีธรรมราชนะคะ ตำรวจสภ.ฉวางค่ะ ตามจับกุมครอบครัว แปด ชีวิต ซึ่งมีพ่อแม่และลูกอีก หก คน ได้ออกตระเวนงัดตู้ทำบุญภายในวัด ในพื้นที่อำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราช ตลอด สองสาม เดือนที่ผ่านมา พบแม่นะคะ เป็นชาวเขมรลักลอบอยู่ในไทยตั้งแต่อายุ สิบสอง ปีค่ะแล้วตอนนี้เนี่ยเขาอายุ สามสิบเก้า ปีนะคะ เท่ากับว่าอยู่กินกับสามีชาวไทยมาราวๆ สิบเก้า ปีค่ะ ซึ่งได้มีเหตุการณ์นะคะ คนร้ายเนี่ยเป็นหญิงและชาย ซึ่งน่าจะเป็นพ่อแม่พร้อมเด็กหญิงและเด็กชายอีก หก คนค่ะ เขาไปร่วมกันก่อเหตุโจรกรรมตู้เงินทำบุญในหลายวัด ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ตลอด สองสาม เดือนที่ผ่านมานะคะ ซึ่งวงจรปิดหลายวัดค่ะได้บันทึกภาพครอบครัวนี้เอาไว้ได้ ขณะก่อเหตุโจรกรรมตู้เงินทำบุญของวัด ที่ตั้งอยู่ในหอรูปหล่อของพระเถราจารย์ หรือศาลาโรงธรรม สร้างความเดือดร้อนให้กับวัดต่างๆ ซึ่งเงินที่ครอบครัวนี้ได้ไปนะคะ เป็นเงินสำหรับชำระค่าสาธารณูปโภคของวัดเป็นส่วนใหญ่ค่ะล่าสุดนะคะ สารวัตรสืบสวนสอบสวนนะคะ กับชุดสืบสวนนะคะ นำกำลังเข้าติดตามสืบสวนจับกุมครอบครัวหนึ่งค่ะ ซึ่งมีพ่อแม่และลูกชายหญิงอีก หก คน ตระเวนก่อเหตุงัดตู้ทำบุญในหลายวัด พบว่าคนร้ายรายนี้ตระเวนก่อเหตุอย่างต่อเนื่อง หลังจากนั้นก็จะนำเงินมาใช้จ่ายในครอบครัว โดยการสืบสวนพบว่าทางครอบครัวนี้กำลังไปก่อเหตุที่วัดธาตุน้อย อำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราช หลังจากนั้นได้เข้าจับกุมหญิงผู้ก่อเหตุได้เป็นรายแรก ส่วนสามีเนี่ยเห็นว่าภรรยาถูกจับกุมได้ก็หลบหนีไปทางอำเภอทุ่งสง ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะจับตัวได้ในเวลาต่อมา และก็นำตัวมายังสภ.ฉวางค่ะ ต่อมาได้มีการประสานกับนักสังคมสงเคราะห์สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นครศรีธรรมราชนะคะ ส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาร่วมในคดีและดูแลเด็กลูกของผู้ต้องหาจำนวน หก คน ซึ่งเป็นหญิงสองคนชายสี่คนค่ะ คนโตเป็นหญิงอายุเพียง สิบสอง ปี ที่เหลือเนี่ยมีอายุลดหลั่นกันมา ทราบชื่อพ่อก็คือนายสมชายอายุ สี่สิบหก ปี เป็นคนไทยชาวอำเภอฉวาง แม่คือนางขวัญอายุ สามสิบเก้า ปี เป็นชาวเขมรค่ะไม่มีเอกสารบุคคลต่างด้าวหรือเอกสารที่เกี่ยวข้องเนื่องจากอาศัยอยู่ในประเทศไทยมาตั้งแต่อายุ สิบสอง นะคะ จนกระทั่งมามีสามีก็คือนายสมชายค่ะ อาศัยอยู่กินกันมาได้ราว สิบเก้า ปี และมีลูกด้วยกันทั้งหมด หก คนค่ะ นางขวัญให้การว่าเนื่องจากไม่มีงานทำไม่มีรายได้จึงได้ตระเวนเข้าไปลักทรัพย์เป็นเงินสดในตู้ทำบุญประมาณ สอง วันต่อหนึ่งครั้ง โดยส่วนใหญ่จะมีสามีไปส่งแล้วก็มีลูกไปด้วย และก็ได้เงินมาเพื่อใช้จ่ายในครอบครัวแล้วก็ให้ลูกไปโรงเรียนต่อตู้เนี่ยจะมีเงินไม่เท่ากัน บางตู้เนี่ยมีเงินแค่เหรียญไม่กี่สิบบาท บางตู้ก็มีเงินเป็นหมื่นบาท ขณะที่นายสมชายสามีนะคะก็ยังให้การเล่นลิ้นค่ะ ปฏิเสธแม้จะเป็นคนขับรถจักรยานยนต์ไปส่งให้นางขวัญก่อเหตุ อ้างว่าได้ตักเตือนไม่ให้ก่อเหตุแล้ว แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ปักใจเชื่อนะคะ เพราะจากวงจรปิดบางวัดพบว่านายสมชายก็เป็นผู้ร่วมก่อเหตุด้วย ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยได้แจ้งข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ในสถานที่บูชาสาธารณะ โดยทำอันตรายสิ่งกีดกั้นสำหรับคุ้มครองทรัพย์ ก่อนคุมตัวดำเนินคดี ส่วนลูกทั้งหกของครอบครัวนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนก็ได้ซื้ออาหารกล่องให้รับประทานจนอิ่มท้อง จากนั้นได้ส่งให้เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นผู้ดูแลต่อไปแล้ว มาอาศัยอยู่ในไทยอยู่ไม่พอนะคะ แถมลักลอบแอบเข้ามามีสามีคนไทยไม่พอ ก็ยังมาทำบาปขโมยเงินวัดอีก ไม่ใช่แค่วัดเดียวด้วยค่ะ หลายวัดเลยนะคะ อันนี้ก็หยามคนไทยสุดๆ แถมไม่กลัวบาปกลัวกรรมกันเลยทีเดียวค่ะ